สวัสดีจ้า เป็นยังไงกันบ้างจ้า พบกับดวงเดือนเมษายนอ่ากับพี่หมอ ZynZiar นะจ๊ะ ราศีที่จะมาพูดวันนี้คือชาวมิถุน ดูได้ทั้งแบบไทยสากลลัคนา เอาที่ตรงกับเรื่องราวของเราเป็นหลักนะ ถ้าไม่ตรงเนี่ยขยับไปดูราศีข้างๆกันนะ มาชาวมิถุน เมษายนนี้เจอเรื่องอะไรจ๊ะ โอเคอ่ะชาวมิถุนจ๋าเมษานี้นะ เรื่องราวที่เธอจะเจอนั่นก็คือข่าวดีค่ะ ข่าวดีจะเข้ามา เพราะว่าได้ไพ่เด็กไม้ เด็กไม้เนี่ยเป็นเรื่องของข่าวคราวบางอย่าง เออ อาจจะได้รับข่าว ได้รับเรื่องราว หรือว่าได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เออ มันจะมี action เกิดขึ้นแน่ๆในเดือนนี้นะ ไม้เนี่ยเป็นพลังงานชาวธาตุไฟ ดังนั้นราศีที่จะมีอิทธิพลกับชาวมิถุนมากๆเลย เดือนเมษาคือชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะจ๊ะ อ่ะเรามาดูกันข่าวดีมีอะไรบ้าง ได้ไพ่คิงถ้วย Justice the World ข่าวดีเรื่องแรก ใครที่จะไปเที่ยวต่างประเทศ ใครที่ยื่นวีซ่า มีเกณฑ์ผ่านนะ อันนี้ก็ยินดีด้วยนะคะ ส่วนข่าวดีเรื่องที่สองเนี่ย ใครที่รอผลคำตอบอะไรสักอย่าง มันจะผ่าน คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่มาในเดือนนี้ก็ช่าง มันจะเป็นข่าวดีนะสำหรับชาวมิถุนนะจ๊ะ หรือชาวมิถุนบางคนอาจจะมีการตัดสินใจได้ก็ได้ว่าแบบ แต่ก่อนมันอาจจะเลือกทางเลือกไม่ได้ว่าต้องเลือกหนึ่งหรือสอง เดือนนี้ก็จะตัดสินใจได้ อะไรแบบนี้นะ อ่ะ มาดูว่าการงานการเรียนเป็นยังไง อืม การงานการเรียนค่ะ อ่ะ ได้ไพ่ จริงๆ คือปกติเปิดสามใบ แต่ว่าพอดีต้องขยายเพิ่มนิดนึงนะ ชาวมิถุน ได้ไพ่ High Priestess The Hierophant King เหรียญและ Death ชาวมิถุนเนี่ยในเรื่องของการงาน เอาการงานก่อนเลยไม่ต้องแยกกัน การงานค่ะ กลุ่มแรกอาจจะตัดสินใจที่จะลาออก อืม ลาออกไปเปิดธุรกิจ ลาออกไปทำงานส่วนตัวของตัวเอง บางกลุ่มเนี่ยตัดสินใจค่ะที่จะเปลี่ยนงาน คือคิดว่าน่าจะทำงานที่นี่มานาน แล้วก็รู้สึกว่ามัน safe zone มันก้าวหน้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนงานค่ะ แต่ถ้าเป็นกลุ่มสามที่ไม่ได้คิดว่าจะเปลี่ยนงานหรือว่าอะไรเลยเนี่ย เดี๋ยวจะมีเรื่องการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเข้ามานะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้เราอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่ ส่วนน้องๆในวัยเรียนเนี่ยเป็นเรื่องของการสอบค่ะ ใครที่อยากจะเข้าสายทางแพทย์ แพทย์ เภสัชหมอ คือเกี่ยวกับโรงพยาบาล หรือสายเกี่ยวกับสุขภาพ ได้นะ มีเกณฑ์ได้ แต่พูดว่าได้อย่างนี้ก็ต้องอ่านหนังสือนะ ไม่ใช่ว่าแบบ เออ ปล่อยจอยอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่ได้นะ แต่ถ้าน้องๆหนูๆในวัยเรียนที่ อ๋อ หนูไม่ได้อยากเป็นสายนี้ค่ะพี่หมอ ต้องอ่านหนังสือให้มากขึ้นนะจ๊ะ อืม นอกจากเรื่องการสอบแข่งขันต่างๆแล้วเนี่ย น้องๆในวัยเรียนช่วงนี้อาจจะอึดอัดนิดนึงค่ะ เหมือน เหมือนโดนครูหรือว่าโดนเพ่งเล็งจับตามองเป็นพิเศษ คือเราไม่ได้ทำผิดหรอก แต่ว่าบางคนอาจจะมีตำแหน่งในห้อง เช่น หัวหน้าห้องรองหัวหน้าอะไรเงี้ย แล้วอาจารย์หรือคุณครูอาจจะคาดหวังบางอย่างกับเรามากๆค่ะ ก็จะอึดอัดหน่อยนะช่วงนี้ แต่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ พฤษภาก็คิดว่าน่าจะดีขึ้น อืม อ่า มาดูใครที่ยื่นงานใหม่ จริงๆไพ่เปิดเมื่อกี้มันก็เด่นมากนะว่าจะได้งานใหม่ และฉันคิดว่าเธอก็จะได้จริงๆ ได้หนึ่งเหรียญ <laughs> ได้หนึ่งเหรียญค่ะ The Moon และหกไม้ อ่ะ ฉันรู้สึกว่าเธอจะได้งานใหม่ เพราะว่าเนี่ยบางคนเห็นไหม ทำงานที่เก่ามานานแล้วค่ะ มันถึงการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาแล้วนะ ชาวมิถุนถ้ายื่นงานในช่วงนี้มีเกณฑ์ได้ แต่ว่าอาจจะสมัครสัมภาษณ์ผ่าน แต่ไปเริ่มงานพฤษภา คือมันจะมีการเริ่มงานที่ค่อนข้างช้า ต้องบอกว่าอย่างนี้ แต่ว่าได้นะ กับสองบางคนอาจจะได้งานที่ไกลบ้านหรือไกลที่ที่อยู่ตอนนี้ค่ะ อาจจะต้องมีการย้ายถิ่นฐานเดินทาง ก็เหมือนในไพ่ภาพรวมเนาะว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางอะไรแบบนี้ อ่ะ ไปดูเรื่องเงิน เรื่องเงินนะจ๊ะ เรื่องเงินสะบักสะบอมมากเธอ ในไพ่เจ็ดถ้วย The Moon และ Strength เรื่องเงินช่วงนี้พอเพาการจับจ่ายใช้สอยหน่อย ใช้เงินโหดเกินไปนะคะ รวมๆเราไม่ค่อยลำบากหรอก เพราะว่าบางคนมีคนช่วยเหลือ support แต่ปัญหาคือมันไม่มีเงินเก็บไง ดังนั้น เออ คือ เขาเรียกว่าอะไรดี ประหยัดการใช้เงินนิดนึงก็ดี อืม เดือนนี้ไม่ได้ลำบาก แต่ประหยัดก็ดี อะไรแบบเนี้ย เพราะมีเกณฑ์ที่เราจะซื้อแล้วเสียดายทีหลัง อืม อ่ะ มาดูในเรื่องโชคลาภจ้ะ โชคลาภ อู้ โชคลาภดีเนี่ย ได้สี่ไม้ เอ่อ The Hierophant และหกถ้วย โชคลาภมีเกณฑ์ได้โชคเกี่ยวกับที่บ้านค่ะ ซื้อเกี่ยวกับเลขคนในบ้าน วันกงวันเกิด เอ่อ อายุอะไรเงี้ย คือมันไม่น่าจะเป็นเลขที่บ้านอ่ะ มันคือเลขของคนในบ้าน แต่บางคนมีดวง มีดวงเป็นเลขเก่าๆอยู่นะ เป็นเลขเก่าๆที่เคยซื้อแล้วมันถูกอ่ะ มันจะออกอีกรอบอะไรแบบนี้ค่ะ อ่ะลองดู อ่ะมีเกณฑ์มีโชคนะ เลิศ อ่า โอเค มา เรามาดูกันนะคะว่าไพ่เสียงในใจเขามีคำแนะนำอะไรไหม โอเค อ่า เสียงในใจนะคะ หนึ่งเลย ปรึกษาหมอดู อ่าโอเค ก็ถ้าใครที่มีเรื่องไม่สบายใจก็ลอง ลองดูดวงกับหมอดูที่เรา เราโอเคกับเขาก็ได้ค่ะ หรือจะลองมาดูกับพี่หมอก็ได้ ถ้ารู้สึกว่าดูคลิปพี่หมอแล้วเออเคมีมันเข้ากันก็แวะมาดูได้นะ อืมสองไซเคิลค่ะ การเปลี่ยนแปลงจะเข้ามา อืม วัฏจักรใหม่จะเข้ามาค่ะ จุดเริ่มต้นใหม่ หรือการจบเรื่องราวบางอย่างจะเข้ามาเพื่อหมุนวัฏจักรต่อไปนะ แล้วก็บทสนทนา อันนี้น่าจะหมายถึงให้ระวังปัญหาการมีปากมีเสียงกับคนใกล้ตัวนะคะ อันนี้คือเรื่องที่ต้องระวังแค่นั้นเองนะ อืม อ่ะ มาดูไพ่อาหารนำโชค ไพ่อาหารนำโชคของฉัน โอเค กินอะไรดี เสริมดวง อ่ะ เฮ้ยทำไมมันหากินยากจังวะ เดี๋ยวนะ หาอันที่กินหาอันง่ายๆให้ก่อน โอเคค่ะ ชาวราศีมิถุน อาหารนำโชคอย่างแรกคือวิปปิ้งครีม แล้วก็แพนเค้กนะคะ แล้วก็คุกกี้ช็อกโกแลตชิพ โอ้โห น้ำตาลเยอะอยู่นะ ดีๆ ดังนั้นกินแต่พอดีพอดีนะ กินเยอะเดี๋ยว อ่า มันจะมีผลต่อสุขภาพได้นะคะ ก็จบไปแล้วนะสำหรับดวงภาพรวมชาวราศีมิถุนนะจ๊ะ ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจพี่หมอด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้า บ๊ายบาย